สวัสดีครับ กระผมนาย Chetsada Raksapakdee นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา ฝึกสหกิจในฝ่ายพัฒนาองค์ความรู้สถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ หรือมิวเซียมสยามครับ สถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติหรือสพลนะครับ เป็นหน่วยงานเฉพาะด้านภายใต้สำนักงานการบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่กำกับดูแลการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แนวใหม่ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้อย่างรื่นรมย์ เน้นการพัฒนาความคิด เพิ่มความรู้และสร้างสรรค์ภูมิปัญญา พร้อมสนับสนุนและร่วมมือกับเครือข่ายพิพิธภัณฑ์อื่นๆทั่วประเทศ เพื่อร่วมมือสร้างมาตรฐานกระบวนการเรียนรู้ และการบริหารจัดการพิพิธภัณฑ์ให้มีคุณภาพ และประสิทธิภาพมากขึ้น และสร้างเสริมความรู้ด้านพิพิธภัณฑ์วิทยาที่เหมาะสมให้แก่สังคมไทยครับ มิวเซียมสยามนะครับ มีการนำเสนอองค์ความรู้ที่หลากหลายรูปแบบนะครับ โดยมุ่งเน้นให้ผู้ชมได้เรียนรู้ทั้งจากบรรยากาศการเข้าชมที่สนุกสนาน เพลิดเพลินและเกิดการค้นพบความรู้ ด้วยประสบการณ์ตรงผ่านกระบวนการออกแบบและการจัดการนำเสนอองค์ความรู้ที่แปลกใหม่สำหรับผู้ชม และอาจนำไปสู่แรงบันดาลใจ ในการต่อยอดความคิดเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์ หรือการนำไปสู่การดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขครับ ฝ่ายวิชาการนะครับ แยกออกเป็น 2 ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายพัฒนาองค์ความรู้ และฝ่ายนิทรรศการและกิจกรรมครับ ฝ่ายพัฒนาองค์ความรู้มีบทบาทหน้าที่ในการเผยแพร่องค์ความรู้ให้แก่สาธารณชน ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ โบราณคดี ศิลปะวัฒนธรรม การเรียนรู้ ค่านิยม ความเชื่อ วิถีชีวิตในบริบทสังคมร่วมสมัยครับ และประเด็นอื่น ๆ ที่น่าสนใจเพื่อให้เกิดเวทีความคิด การแลกเปลี่ยนอภิปรายถึงเหตุการณ์ต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเผยแพร่ทางเว็บไซต์มิวเซียมสยาม Facebook Fanpage และช่องทางอื่น ๆ ครับ งานที่ได้รับมอบหมายระหว่างการฝึกปฏิบัติสหกิจนะครับ ได้แก่การสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับกระทรวงพาณิชย์ เพื่อจัดเตรียมข้อมูลสำหรับจัดทำนิทรรศการอาคารกระทรวงพาณิชย์เดิม ในวาระครบรอบ 100 ปี ในปีพุทธศักราช 2565 ครับ อาทิ การสืบค้นจดหมายเหตุณหอสมุดแห่งชาติ การถอดเทปสัมภาษณ์อาคารกระทรวงพาณิชย์จากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระทรวงพาณิชย์ครับ อีกทั้งการเขียนบทความเผยแพร่ลงบน Facebook Fanpage ในเรื่อง 21 มกราวันก่อนแห่งชาติ National Home Day ครับ นอกจากนี้ยังมีการสำรองข้อมูลบทความบนเว็บไซต์ เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลที่มีการนำเสนอบนเว็บไซต์มิวเซียมสยามให้เป็นระบบมากยิ่งขึ้นครับ ความรู้ที่ได้จากการฝึกสหกิจ 1. การได้เรียนรู้เทคนิคการสืบค้นข้อมูล เอกสารจากแหล่งข้อมูลต่างๆ อย่างเป็นระบบ 2. ได้เรียนรู้การเขียนและเผยแพร่ข้อมูลสู่สาธารณชนได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ภายใต้ความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น 3. ได้เรียนรู้กระบวนการทำงานอย่างเป็นระบบของสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติครับ ในส่วนของภาคนิพนธ์ผมได้ศึกษาเรื่องการจัดการอาคารพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ ที่มาและความสำคัญครับ พิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติหรือมิวเซียมสยาม ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของอาคารสำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์เดิม ในวาระครบรอบ 100 ปีในปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งเป็นอาคารเก่าที่มีร่องรอยทางประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม และได้ถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติในปัจจุบัน จึงมีการจัดทำนิทรรศการเพื่อเผยแพร่ข้อมูลและความรู้ ซึ่งมีความน่าสนใจในกระบวนการเปลี่ยนแปลงอาคารกระทรวงพาณิชย์เดิมให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ครับ อาคารสำนักงานกระทรวงพาณิชย์เดิม สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2465 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 โดยใช้งานเป็นอาคารกระทรวงพาณิชย์เป็นเวลายาวนาน ก่อนที่จะได้รับการก่อตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติแห่งที่ 1 เมื่อปีพุทธศักราช 2551 ประกอบด้วยอาคารหลักได้แก่ อาคารนิทรรศการถาวร อาคารนิทรรศการชั่วคราว และอาคารสำนักงาน นอกจากนี้ยังมีพื้นที่อำนวยความสะดวกอื่นๆ โดยรอบนะครับ เพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ ซึ่งเป็นต้นแบบของการผสมผสานการอนุรักษ์คุณค่าของอาคารเก่า กับการนำเสนอข้อมูลความรู้นิทรรศการ และประเด็นต่างๆ ของสังคมไทยในลักษณะพิพิธภัณฑ์สมัยใหม่ครับ วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อศึกษากระบวนการเปลี่ยนแปลงอาคารกระทรวงพาณิชย์เดิมให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์มิวเซียมสยาม 2. เพื่อศึกษาคุณค่าอาคารพิพิธภัณฑ์มิวเซียมสยาม ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้รู้กระบวนการเปลี่ยนแปลงอาคารกระทรวงพาณิชย์เดิมให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์มิวเซียมสยาม 2. ได้รู้คุณค่าของอาคารพิพิธภัณฑ์มิวเซียมสยามครับ การวิจัยพบว่ากระบวนการเปลี่ยนแปลงอาคารกระทรวงพาณิชย์เดิมให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์มิวเซียมสยาม อยู่ภายใต้แนวคิดการประยุกต์ใช้ที่เหมาะสม ปรับเปลี่ยนประโยชน์การใช้งานของอาคารเก่า โดยใช้หลักการอนุรักษ์และพัฒนาเพื่อการทำงานที่เป็นองค์รวมและสร้างสมดุลร่วมกัน ในสัดส่วนที่เหมาะสมระหว่าง การอนุรักษ์อาคารเก่า และการใช้งานในลักษณะพิพิธภัณฑ์ครับ มี 4 ขั้นตอนประกอบด้วย 1. การศึกษาข้อมูลประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของพื้นที่ และบริเวณโดยรอบตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี จนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ แสดงให้เห็นศักยภาพและความเหมาะสมกับการเป็นแหล่งเรียนรู้ในเกาะรัตนโกสินทร์สำหรับผู้คนทั่วไป เช่น เคยเป็นเมืองหน้าด่าน เมืองท่า ป้อมเมืองบางกอก พระราชวังที่ประทับ และวังเจ้านายในยุคสมัยต่างๆครับ 2. การปฏิบัติการทางโบราณคดีได้แก่การขุดค้นใต้พื้นดิน พบรากฐานป้อมปราการวังต่างๆ และการสำรวจภายในตัวอาคาร เช่น โครงสร้างหลังคาผนังบันไดเป็นต้นครับ เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลและสำรวจความเสียหาย อีกทั้งเป็นการกำหนดแนวทางสำหรับการบูรณะในลำดับต่อไปครับ 3. การปรับปรุงซ่อมแซม ซึ่งดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมในส่วนที่ชำรุดเสียหาย และเสริมความแข็งแรงของโครงสร้างอาคารให้มีความคงทนถาวรมากขึ้น อาทิ โครงสร้างหลังคาเสริมด้วยเหล็ก การเปลี่ยนพื้นไม้ใหม่ในส่วนที่เสียหาย การอุดรูกระเบื้องใหม่ด้วยปูนซีเมนต์และตกแต่งลายด้วยสีฝุ่น รวมถึงการย้อมเคลือบและการลงเงาพื้นไม้เพื่อรักษาสภาพของไม้ให้คงทนมากขึ้นครับ 4. การออกแบบอนุรักษ์และการพัฒนาโดยการติดตั้งระบบต่างๆ เพื่อรองรับสาธารณชนอีกทั้งอำนวยความสะดวกและการบริการให้แก่สังคม โดยที่ไม่เป็นการทำลายอาคารเก่าให้เสียหายในโครงการอนุรักษ์และพัฒนาอาคารกระทรวงพาณิชย์เดิม เช่น การติดตั้งลิฟต์โดยสารสำหรับผู้สูงอายุและคนพิการ การเดินไฟเพื่อให้แสงสว่าง การติดตั้งระบบปรับอากาศเป็นต้นครับ 2. คุณค่าของอาคาร พิพิธภัณฑ์มิวเซียมสยามครับ แบ่งออกเป็น 2 ด้านได้แก่ 1. ด้านสถาปัตยกรรม อาคารกระทรวงพาณิชย์เดิมนะครับ เป็นอาคารที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม และสำคัญในแง่ของรอยต่อทางประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมที่อยู่ในยุคเปลี่ยนผ่าน จากกระบวนการก่อสร้างแบบโบราณมาสู่ยุคสมัยใหม่ โดยสร้างด้วยศิลปะสถาปัตยกรรมยุโรปแบบอิตาเลียนเรเนซองส์ออกแบบโดยสถาปนิกชาวอิตาเลียนครับ 2. ด้านการจัดการอาคาร อาคารมิวเซียมสยามเป็นอาคารที่มีระบบการจัดการ อันชาญฉลาดหรือ Smart Building โดยการพึ่งพาธรรมชาติโดยรอบผสมผสานสถาปัตยกรรมยุโรปยุคคลาสสิกแบบอิตาลี และการปรับปรุงให้เหมาะสมกับสภาพเมืองร้อนของประเทศไทย สะท้อนให้เห็นการจัดการอาคารที่มีความชาญฉลาดและเข้าใจในบริบทแวดล้อมได้เป็นอย่างดีครับ จากการศึกษาการจัดการอาคารพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติหรือมิวเซียมสยามพบว่าการเปลี่ยนแปลงอาคารกระทรวงพาณิชย์เดิมเพื่อเป็นพิพิธภัณฑ์มิวเซียมสยาม เป็นการปรับเปลี่ยนหน้าที่ประโยชน์การใช้สอยของอาคารใหม่ ซึ่งเน้นการสร้างความสมดุลระหว่างการเก็บรักษาสถาปัตยกรรมเก่าแก่ของอาคาร และการพัฒนาสำหรับประโยชน์ต่อการใช้สอยในรูปแบบของพิพิธภัณฑ์ โดยมีการอนุรักษ์และการพัฒนาเป็นประเด็นหลักในการออกแบบพิพิธภัณฑ์ครับ การจัดนิทรรศการในวาระครบรอบ 100 ปีนะครับ อาคารกระทรวงพาณิชย์เดิมในปีพุทธศักราช 2565 ที่จะถึง ยังจะเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของอาคารจัดแสดงนิทรรศการถาวรพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ หรือมิวเซียมสยาม ซึ่งปรับเปลี่ยนจากอาคารกระทรวงพาณิชย์เดิม และยังเป็นการเผยแพร่ความรู้ทางประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรม ด้วยศิลปะยุโรปแบบอิตาลีที่ยังหลงเหลืออยู่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ และเป็นสมบัติของชาติ อีกทั้งยังมีคุณค่าในการเป็นแบบแผนของอาคารที่มีการจัดการระบบอย่างชาญฉลาดครับ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงอาคารกระทรวงพาณิชย์เดิมให้เป็นพิพิธภัณฑ์ จึงเป็นการปรับเปลี่ยนประโยชน์หน้าที่ของอาคารใหม่ เพื่อสร้างแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัยให้กับคนในสังคม ซึ่งเป็นตัวอย่างอีกแหล่งหนึ่งในการศึกษาเรียนรู้และนำไปประยุกต์ใช้ในการปรับเปลี่ยนอาคารเก่า ให้สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ นำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในรูปแบบต่างๆ ได้ในอนาคต สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ ที่มอบโอกาสให้กับผมได้เข้าปฏิบัติสหกิจศึกษา และขอขอบพระคุณพี่เลี้ยงและพี่ๆเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์มิวเซียมสยามทุกท่าน ที่ให้ข้อมูลความรู้และประสบการณ์อันมีคุณค่า และเป็นประโยชน์ต่อการนำไปใช้ในอนาคตสำหรับกับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ